Frost head coach ของทารอนประกาศหาทีมใหม่ในฐานะ free agent ครับหลังจากเมื่อวานเฮกเตอร์หรือ Frost นะครับมีการทวิตประกาศเปิดรับทุกข้อเสนอในการคุมทีมผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆของตัวเองนะครับโดยเนื้อหาใจความที่แกทวิตก็มีประมาณว่าจริงๆแล้วผมควรจะพูดเรื่องนี้หลังจบรายการแชมเปี้ยนแต่ก็เอาเถอะเรามาถึงจุดนี้แล้วนะตอนนี้ผมเป็น free agent แบบไร้ข้อผูกมัดแล้วตลอด 3 ปีที่ผ่านมาผมมีผู้เล่นหน้าใหม่ในมือเนี่ยถึง 9 คนครับคุมฟูเรียชนะ 4 แพ้ 2 ก่อนที่จะโดนไล่ออกนะวงเล็บตอนนั้นอยู่อันดับ 2 ร่วมในลีกอเมริกาครับส่วนกับทารอนเองพวกคุณก็รู้เรื่องราวดีอยู่แล้วนะตอนนี้จะเรียกผมว่าขยะก็ตามใจเลยครับก็ค่อนข้างน่าเห็นใจแกนะครับเพราะจริงๆในช่วงครึ่งหลังของปีนะฟอร์มทารอนเองก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับพวกเขาไต่ขึ้นมาจนจบ top 4 ของลีกได้โดยมีผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยถึง 2 คนครับต้องปรับตัวมาสื่อสารโดยใช้ภาษาที่ตัวเองไม่คุ้นเคยทั้งผู้เล่นทั้งโค้ชนะครับทุกอย่างดูจะกำลังเข้ารูปเข้ารอย ทุกคนก็คิดว่าน่าจะได้เห็นทีมชุดเดิมในปีหน้าแน่ๆครับแต่เหมือนหลังจากหมดสัญญานะครับทางต้นสังกัดอย่างทารอน esports นะจะไม่ได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ไปให้ทาง Frost ทางโจวี่นะครับก็ต้องมารอดูครับว่าทารอนจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนและเพื่อนๆนะครับคิดว่าใครเหมาะสมจะเข้ามาแทนในตำแหน่งนี้ก็คอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างได้นะครับและก่อนเริ่มผ่านฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับถ้าชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ esports หรือว่า Valorant แบบนี้